สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับพวกกันนี้คือเก่าครับผมกระเป๋าอิสระหนุ่มหน้ามนต์คนนั้นคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง คลิปนี้ เป็นคลิปแรกในช่องครับผม ผมสิบอกให้ เอฟ ซี ทุกคนที่เคยติดตามผมมานะ สิบอกให้ฟังว่า จังไดล่ะ คือว่า คลิปนี้เนี่ยผมนับหนึ่งใหม่ เริ่มต้นใหม่กับ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคลิปเก่าน่ะคลิปที่แล้วนะ ช่องที่แล้วนะช่องของผมนะ มันเด้งออกพี่น้อง พอมันเด้งออกปุ๊บ ผมลืมรหัสอีเมลผมเข้าอีเมลบ่ได้ กู้ช่องคืนมาบ่ได้ แล้วบาดนี้ ผมก็เลยต้องสมัครใหม่ เป็นบ่าวอิสระบาดนี้แต่ก่อนแต่กี้นี่เป็นบ่าวอิสระซื่อ บ่าวอิสระ ลงท้ายคืออิสระเป็นล่อสอลอ สระ บาดนี้ ก็เลยมาเปลี่ยนใหม่เป็นสอรอสอรอเป็นรอเรือ รอเรือสระครับผม ก็บ่าวอิสระให้เขาล่ะ ผมถึงได้บอก เอฟ ซี ว่า บางเทื่อผมก็ก็ท้ออยู่พี่น้องท้ออยู่ ท้ออยู่เพราะว่าผมสมัครมาสองเทื่อเด้ เทื่อแรกนี่ เทื่อแรกก็สมัครไปแล้วช่องหนึ่งคนก็ติดตามหลายกันดูหลายอยู่ บาดนี้เทื่อที่สองมาก็ช่องนี่ล่ะช่องบ่าวอิสระนี่ล่ะ ก็ติดตามหลาย เอฟ ซี ก็หลาย นะครับ สุดท้ายเด้งออกเด้งออกแล้วก็กู้มา กู้ช่องผมมาได้พี่น้อง จักผมสิไปเฮ็ดจังไดจังสิกู้ได้ ผมหมดปัญญาพี่น้องเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าผมบ่เก่งทางคอม ผมบ่เฮ็ดคอมบ่เป็นผมก็บ่เคยเรียนเนาะผมก็จบป หกเนาะพี่น้องเนาะ ก็จบแค่ป หกก็เฮ็ดบ่เป็น ก็มีแต่ถ่าย ถ่ายแล้วผมก็รวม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 ไว้ซื่อผมก็มาให้ ก็ให้น้องชายให้น้องนุ่งเขาเจ้าเฮ็ดให้ ชีวิตของผมมันก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง ให้น้องชายเฮ็ดให้เฮ็ดน้องชายน้องหลานนำกันแล้วบ่าวแป้งนี่ล่ะให้เฮ็ดให้ ผมก็บ่มีความรู้หลายปานนั้น ก็มาถ่ายถ่ายถ่ายรวมรวมรวมผมก็ลงคลิปซื่อๆบาดนี้มันเด้งออกพอเด้งออกแล้วกู้บ่เป็นพี่น้อง เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดบ่ได้ ถามในยูทูบเบอร์ถามอยู่ใน Google ก็ถามแล้วก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นเนาะ เพราะว่าความรู้บ่ถึงเพิ่น ครับผม ผมก็เลยต้องสมัครใหม่ พอสมัครใหม่ปุ๊บนี่คลิปนี้เป็นคลิปแรกพี่น้องผู้ใดติดตาม ขอบคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะผู้ใดติดตาม ขอให้ติดตามบ่าวอิสระให้ถึงพันคนเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ได้ที่แรกผมก็ อยากท้ออยู่ดอก มัน มันก็เป็นความตั้งใจของผมเนาะ ผมก็อยากเป็นยูทูบเบอร์คือกันเป็นจังเพิ่น อยากเป็นเป็นคนดังแต่ว่าอิหยังก็บ่นั่นบ่เกี่ยวดอกแต่ว่าไอ้ที่ผมถ่ายไว้น่ะ ผมมีถ่ายไว้ให้ลูกให้เต้าให้หลานมันเบิ่ง สุดท้ายก็บ่มีผมเอาไว้ในคอมของผมก็แล้วก็บ่มีก็หายไปเบิดเลย รูปเก่าๆภาพเก่าๆ เคยถ่ายไว้ตั้งแต่สมัย เป็น บ่าวแว่งนะ เป็นหยังคือเก่าบ่บ่เหลือเลยหายไปวัดภาพผมน่ะพี่น้อง บัดนี้ผมก็เลยมาขอกับ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามผมมาแล้ว กับผู้เก่านั่นล่ะครับผม บ่าวอิสระคนอุดรนั่นเก่าล่ะพี่น้อง ซอยกดติดตามให้ผม ในคืนวันนี้ให้มัน จังใดก็ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ได้ บางเทื่อสิท้อผมก็บ่ท้อดอก ลุกขึ้นมาก็สู้ใหม่เนาะ จังใดก็ต้องสู้กันบ่สู้มาหาค่า ผมก็สิเฮ็ดคลิปอิหยังต่อไปให้ให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง จังใดผมก็บ่ทิ้ง กับเพิ่นเมื่อผมก็สิขุดเบ้าขุดแง่ให้เราหาหน่อไม้สู้พี่น้องสู้อันนั้น เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งคือเก่าผมบ่ยอมจังใดผมก็บ่ยอมผมเป็นต้องยุต้องเป็นยูทูบเบอร์ให้ได้ล่ะเว้ยผมต้องรับ ต้องรับอยากสิรับไอ้ ช่องยูทูบเบอร์หยัง เหรียญเงินเหรียญหยังมันคือที่มันเคยรับนะผมก็บ่เคยรับบ่เสียดอกแต่ว่า ผมก็อยากรับเออผมก็อยากเป็นยูทูบเบอร์คือกัน แต่จังไดก็ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อกดฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ย อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้คลิปแรก ครับผม ได้ลงในช่องนี้นะครับผม เอฟ ซี ของบ่าวอิสระก็จังไดก็ อย่าให้เก็บ อย่าให้ไข่ ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีเงินมีทองเต็มถุงเต็มไทย ขอให้มีข้าวน้ำซ้ำปลากิน พี่น้องป้องปายอย่าให้อึดอย่าให้อยาก ลูกเต้าเหล่าหลานขอให้มี กำลังแรงใจ มีชีวิตที่ว่ามี อนาคตสดใส สำหรับคลิปนี้บ่าวอิสระขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ